อุ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับนา THOENG นะครับทริปนี้ มาเล่นเหยื่อสดปลาไหลครับผมนะหมายชะโดครับผม บริเวณนี้นะฮะติดติดกับ อ่าเนี่ยมีธงเห็นไหม แสดงว่าข้างในเนี่ย เป็นอ่าเขตห้ามนะครับ นะ จะมีพื้นที่นิดเดียวเองนะครับผมข้างหน้าผมเท่านั้นเองนะครับ นะตีอ่า ขนานไปกับเขตแล้วกันนะฮะ นะถ้าตีไปข้างล่างเนี่ยก็จะเจอ ข่ายดักปลาละ นะ นะเราก็จะส่งเหยื่อไปเนี่ย ตรง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเอาไหมตรงเนี้ยครับผมตรงหน้าตอแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าจะสำเร็จไหมนะครับ วันนี้เตรียมมาสองคันนะครับผมนะ spinning คันหนึ่งแล้วก็ bait คันหนึ่งนะครับโยนไปข้างหน้าละนะแต่ลมพัดสายเข้าไปข้างข้างในละนะ เดี๋ยวขอประกอบ อ ชุด spinning ก่อนนะครับ โอเค เหยื่อวันนี้ก็ <coughs> เหยื่อวันนี้ก็ปลาไหลนะครับผมนะ ตัวเล็กก็เกี่ยว ใช้ตะขอเดียวก็พอนะครับถ้าตัวใหญ่ๆหนึ่งก็ตัวใหญ่ๆนิดนึงก็ใช้สักสองขอนะครับ นี่เลย ไม่ต้องตีไกลตีใกล้ๆ เฮ้เดี๋ยวมาลุ้นดูครับ โอเค ลงเบ็ดเรียบร้อยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ว่าจะมีตัวไหมนะครับ อ่าต้องขออธิบายนิดนึงนะครับ อ่าหมายตกปลานะฮะหายากมากนะครับ นักตกปลานะครับจะตกได้เฉพาะบริเวณที่ ถ้าได้ผลที่สุดนะจะบริเวณที่ใกล้ๆเขตแบบนี้นะครับผม ลองไปดูได้เลยนะครับผมนะจะมีนักตกปลาอยู่เกาะกลุ่มกันนะครับผมตกใกล้ๆบริเวณที่อ่าเป็นเป็นเขตนะครับ นะก็ โยนเบ็ดใกล้ๆนะครับเพราะว่าปลาที่อยู่ข้างในอ่ะนะก็จะออกมาหากินข้างนอกบ้างนะครับบริเวณนะชายแดนอ่ะ <laughs> เนาะ ก็ธรรมดานะฮะ ถ้าข้างนอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เนี่ยเห็นไหมขาวๆเต็มแม่น้ำแบบนี้นะเป็นข่ายนะครับเมื่อกี้ผมวิ่งเรือมาโอ้โหต้องยกหางขึ้น ตลอดเลยนะครับ ตลอดระยะยี่สิบเมตรอะยี่สิบ สามสิบเมตรสี่สิบเมตรนะครับผมจะเป็นตะข่ายขวางกั้นเลยนะครับผมนะ ก็ นักตกปลาก็ไม่มีที่ให้เล่นนะครับจึงจำเป็นจะต้องเนี่ย ตกใกล้ๆเขตแบบนี้นะฮะ นะอย่าดราม่านะครับผม <coughs> น่าจะมีแบ่งเขตให้นักตกปลาได้เล่นบ้างนะเขตนี้โซนโซนนี้เป็นโซนตกปลาห้ามดักข่ายนะฮะต้องเว้นไว้สัก สักร้อยเมตรหรือห้าร้อยเมตรนะครับสำหรับเป็น แหล่งตกปลานะครับผมนะ นะเป็นคำแนะนำนะครับผม นะ ถ้าที่ไหนตกปลาได้ก็ตกปลาได้อย่างเดียวนะครับ ห้ามใส่ตะข่ายอะไรแบบเนี้ยนะเหมือนฝรั่งอะนะเหมือนต่างประเทศอะนะแบบนี้เลยนะ อยากอยากจะให้มันเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> แต่คงคงยากครับผมนะที่ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับใน อ่าบ้านนอกบ้านเรา <laughs> เมืองไทยนะครับ นะเทิงคือจึงต้อง นักตกปลาหลายๆคนจึงต้องเนี่ยทำแบบเนี้ยนะ เกาะกลุ่มกัน ใกล้ๆเขต หย่อนเบ็ดกันนะครับ มามาลุ้นครับผมนะ ชะโดจะออกมาจากเขตไหมนะฮะ <coughs> เห็นไหมมีธงติดนะฮะ นะพื้นที่หมู่ หมู่อะไรเนี่ยเขตรับผิดชอบของหมู่บ้านอะนะ ก็ยากอยู่นิดนึง มาลุ้นดู จะได้ผลไหม จะตื้อดูนะครับผมนะถ้าไม่ได้ไม่สำเร็จวันนี้เราก็จะอาจจะ มาวันหลังมาวันอื่นดูบ้างนะครับ วันนี้แค่ลองมา <laughs> ครั้งแรกนะครับมาลองดู ลองดูก่อน นะฮะ <coughs> จะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะครับผมข้างหน้าก็เป็นตอไม้นะฮะต้นไม้ล้มนะครับ น่าจะส่งยาวไม่ได้อะนะถ้าส่งยาวก็อาจจะ ปลาเข้าไป เข้าไปข้างในนะครับ ทำให้ติดนะครับจึงจำเป็นจะต้อง ส่งส่งแวบเดียวอะนะส่งยาวไม่ได้ โอเค ลุ้นดูครับ ไปแล้วครับผมท่านผู้ชม ไปแล้วครับผม แต่ไม่เห็นฟองขึ้นโอ้ฟองขึ้นครับผมฟองขึ้น ลากเข้าไปข้างในเลยอ่ะ โยนตรงนี้โอ้โห ไปอยู่ เข้าตอครับผม เข้าตอ ตัวนี้กินย้อน ย้อนมาครับ กินย้อนอ่ะ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ โดเล็ก โอ้โห อุ้ย เฮ้ย หลุดไปเรียบร้อย โอ้โห โอ้ติด อุ้ย โอ้โห ขึ้นยากด้วย ชะโดดำครับผมท่านผู้ชม โอ้โห ติดนิดเดียวจะหลุดแล้ว อุ้ยหลุด แห่งเอ้ย โอ้ ดีฮะ ไปอีกแล้ว โอ้หยุด ไหลขาดเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย นี่ สปินนิ่ง จะเข้าต่อครับผม ได้เลย โอ้ เข้า เข้าท้องเรือเลย โอ้ยติด เข้าท้องเรือติดเลยฮะ โอ้ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห อุปสรรคเยอะเหลือเกิน อือหือ เรียบร้อยเข้าท้องเรือ หายไปในป่าเลย น่าจะ ไม่อยู่แล้วฮะ โอ้ แย่เลย โอ้ยหลุด ฟูเลย โอ้ฟู สวยเลย อ๋อ ย้อนเมื่อกี้กินย้อน เรียบร้อยท่านผู้ชม ไม่มีที่ตักด้วยเว้ย ขึ้นยังไงดีวะ เดี๋ยวลองเอาขึ้นดูกัน <laughs> น่าจะได้ อืม หนึ่งสอง ปึ๊บ เรียบร้อย ตัวนี้น่าจะสี่ สี่ห้าโลได้ ผู้ชม ใหญ่มาก โอ้โห ใส่สี่ ใส่สี่น่าจะได้ เกือบไม่ได้กินย้อน เสีย ร้อย หนึ่งร้อย ได้ป่ะ ไซส์สี่ไซส์ห้า ตัวนี้
ร้อยหนึ่งเหรอครับ
ได้ไหม
ได้เอา
เอาเลยเอาเลย โอ้โห โชว์กล้องเลยนี่เนี่ย เจ๋งโอ้โหก็
โอ้ร้อยหนึ่งก่อน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอบคุณครับ <laughs>